สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแม่เหมียวเหรอใช่ป่ะอ่าแล้วก็สวัสดีน้องเมย์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ มีน้องเหมียวกับน้องเมย์มา ซื้ออาหารมาทานข้าวด้วยนะคะ
ดื่มดื่มไหนนี่
แล้วก็ แล้วก็ อ่า มีดื่มน้ำเก๊กฮวยกันด้วยนะคะแล้วก็อาหารก็มีอ่ะอ่าแม่เหมียวซื้อปลาเผามานะคะ แล้วก็อันนี้อะไรนะมาเหมียวนะ
ผัดเผ็ดหมูป่าค่ะ
บอกได้ไหม ค่ะแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
เอ่อต้มต้มแซ่บเครื่องในหมู
อ่า ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็เป็นปลาเผาใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อย่างนะคะ
เนื้อ
อันนี้อะไรเอ่ยคะ
อันนี้อะไรผัดผัดกากหมูอะ
ไม่ชอบของโปรด
อ่ะ
ของโปรด ของโปรดมามิ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะเมียวันนี้ไม่หันมาใส่ตัวเองตัวเองไม่ได้แต่งหน้า
ที่ซื้อ มา ให้ ไอ้เมย์เมย์มันพูดเยอะเลย
เออวันนี้วันนี้พูดเยอะ
ไปไปเลเซอร์มาไปทำอะไรมาไม่รู้
ไอ้เมย์พูดเยอะ
เอาไปไปเสริมสวยมา
ไปรักษาโน่รักษาหาหมอรักษามา
เออ
เนี่ยกำลังจะเริ่มลอกแล้วช่างมันยังไม่ค่อยออกไปไหนกำลังเริ่มลอกแล้วไงเขาจี้มามันไหม้หมดเลย
อ๋อเป็นที่
เออเขาบอกเดี๋ยวจะสวยใสเราก็เลยลองดูซิว่ามัน
สวยใส
จริงอย่างที่เขาไอ้นี่หรือเปล่า
จากห้าสิบเหลือสามสิบ
อะไร อายุใช่ไหมอายุจากห้าสิบหรือสามสิบ
อ่อนไปหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เอากันเนี่ยใส่
ต้องส่งไปสิท่านยายนั่นอีกนะ เออ แล้วก็มีพูดคุยหยอกล้อเล่นกันแซวเล่นกันนะเมย์มันชอบแกล้งนะชอบหยอกอืมดูดิเนี่ย ดูดูขา
พี่
เจอเอาคืน
เอาคืนเอาคืน
แม่บอกเจอเอาคืน ลูกสาว
เอาคืน
อ่ะ
ต้องเอาคืน
อ่ะดูดูน้องเมย์เขาทานนะคะเนี่ย
เนี่ย ไม่ได้กินเนี่ยจะอ้าปากมันคำมันใหญ่จะอ้าปากกว้างๆเลยเนี่ยต้องหุบลงอย่าท่านลงแล้วอ่านไม่ได้อื่น
หมดเลยนะมึง
น้องเมย์เขินนะคะ อ่ามาดูมาเหมียวก็ได้เนอะดู
โอ้โหหนัก
สาวสวยนี่มีสาวสวยมากินข้าวด้วยเนาะเผื่อหนุ่มๆที่ไหนสนใจนะคะ
แม่ต้องที่อื่น
อือหือโอเค ใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากคลิป อ่า SunanChannel ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดติดตามแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ ๆ ด้วยนะคะ เราก็มีอาหารให้ทานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ